สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผมครับ วันนี้คนหมานๆ จะมาเทสบ่วงครับ บ่วงลวดดักหนู จะมาดักอยู่แถวนี้ครับผมพี่น้อง ข้างหลังนี่ เป็นดักแถวที่ทำงานครับ หลังทำงาน หลังศูนย์กู้ชีพผมครับ นี่เป็นเพิ่งเกี่ยวข้าวออกเมื่อวานครับผมพี่น้อง ก็เลยมาเลาะเบิ่งแล้วครับ มาเบิ่งมื้อเช้านี่ มีหนูครับ มีหนูหลายแถวนี้ เดี๋ยวมาเทสเบิ่งจักห้าบ่วงครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหม่องใส่นำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ดักนี่เลยครับ หลังแรกครับ ทางสวยมากครับผม ทางสวยเลยครับ นี่ครับ ไหลมานำข้างทาง ข้างป่านี่ครับ <coughs> มันครับ หมายยาวไปจนสุดหมดเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตใส่ก่อนครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ใส่ไว้เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ บ่วงห้าหลัง ผมก็เลือกใส่แต่หม่องเด็ดๆ เลยครับ ห้าหลัง ย่างกลับนี่ครับ หมายไว้ครับหม่องนี้ เป็นหมายที่จะฮู้ว่าเฮาใส่ไว้แต่ละหม่องหม่องใดแน่นะครับ นี่หมายหนึ่งครับ ทางเที่ยวตัดไปนี่ครับผม ไปพี่น้องกลับครับผม มาเบิ่งที่ใส่ไว้ครับนี่ มันจะหนูเด้อครับนี่ ทางเที่ยวเป็นแป้นเลยนี่ ลัดออกมานี่ นี่นำทางนี่ครับ หมายสวยอยู่ครับ นี่ มีแต่คลองหนูเด้อครับ ออกมานี่ โอ้ย ตรงนี้บ่ได้ใส่ครับ เบิ่งร่องรอยเพิ่นมากินข้าวนี่ครับนี่ มานั่งกินข้าวอยู่นี่เลยนี่ นี่ครับ หมายหนู นี่ก็อีกหนึ่งหลังที่ใส่ไว้ครับพี่น้อง ทางสวยๆ เลยครับ เบิ่งทางมันเที่ยว เที่ยวขึ้นไปนี่ ไปนี่ครับ สวยงามมากๆ ครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นประมาณทุ่มหนึ่ง มาทำงานแล้วมาเข้าเวร เดี๋ยวจะมาเลาะพาพี่น้องมายามเบิ่งนะครับ ไปครับผม หมานๆ ครับ